หลังจากผมล่ำลาพวกคุณอาทั้งหลายที่เมืองปากลาย ผมก็มุ่งตรงสู่ตัวเมืองชัยบุรีเพื่อที่จะพักค้างคืนที่นั่น เพราะมีระยะทางเพียง 150 กิโลเมตรเท่านั้น แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปตามแผน เพราะมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืน ทำให้น้ำนองบนพื้นถนน มองไม่เห็นหลุมบ่อว่ามีขนาดลึกแค่ไหน จึงไม่สามารถใช้ความเร็วได้เท่าที่ควร ทำให้ถึงชัยบุรีล่าช้าไปมาก ผมกับพ่อเลยตัดสินใจขับต่อมาเรื่อยๆ ในขณะที่ฝนก็ยังตกอยู่ เมื่อผ่านมาถึงทางแยกจึงมองไม่เห็นป้ายบอกทาง มารู้ตัวอีกทีก็หลงทางไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมหลงไปถึงโรงไฟฟ้าพลังน้ำชัยบุรี ซึ่งเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตร
สายแล้ว สายโด่งแล้ว เมื่อวานจอดนอนแป๊บเดียวหลับยาวเลย เดี๋ยวจากชัยบุรีไป Luang Prabang อีกนานนะ ต้องรีบไปแล้วพ่อ
พอกลับเข้าทางหลักได้ก็เหลือระยะทางไม่ไกลนัก แต่ก็จะไม่ยอมให้หลงอีก เพราะไม่มีเวลาให้หลงอีกแล้ว นี่ก็ถือว่าล่าช้าไป1วัน ผมจึงถามเขาไปตลอดทาง ได้เรียนรู้ภาษาลาวไปในตัวด้วย ได้มาหลายคำเลยทีเดียว และก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของทริปนี้ไปซะแล้ว
บ่ไกลบ่ไกล
การหลงทางในครั้งนี้มันคุ้มค่ามาก เพราะอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำโขงนั้น คือหมู่บ้านเล็กๆที่พบเห็นโดยบังเอิญ ซึ่งไม่ได้อยู่ในหมุดหมายของการเดินทาง ผมกับพ่อก็ไม่เคยมา เราก็เลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้เลย แต่วิวสวยมาก ขอบอก น่าเสียดายที่ไม่รู้ชื่อของหมู่บ้านนี้ ผมกับพ่อก็ถามกันเอง แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ย เอาล่ะ ไม่เป็นไรผมขอเรียกเอาเองว่าฮอลสตัดแห่งเมืองลาวก็แล้วกัน พ่อบอกว่าหากเรามีเวลาพอ การหลงไปในที่ที่เราไม่เคยไปนั้นถือว่าเป็นกำไร เพราะจะทำให้เราได้เจอกับสิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าเราหลงไปในที่เดิมๆแบบไม่มีสมาธิในการขับรถ อย่างนี้ก็ถือว่าขาดทุน เอ๊ะ ประเด็นหลังเนี่ยมันเหมือนพ่อเขาจะเจาะจงบอกผมหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
อะไรนะแม่น
แม่นแล้ว
แม่น
เดี๋ยวจะไปนึกถึงมาคนเล็งปืน
อืม
ในขณะที่รถมุ่งหน้าสู่ Luang Prabang ผมทบทวนภาษาลาวไปด้วย ภาษาลาวนั้นใกล้เคียงกับภาษาไทยมาก คล้ายๆภาษาอีสาน ผสมกับภาษาเมืองเหนือของบ้านเรา แต่ก็จะมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนซะทีเดียว ผมชอบนะ เพราะดี
เบาๆลูกจะถึงแยกแล้วขวาไว้ขวาไว้จะชนก็แล้วขวาไว้เบรกไว้เบรกไว้เบรกไม่รู้ตรงไหนอะ
พ่อดูให้หน่อย ข้างหน้าว่างไหม
ว่างแล้วว่างแล้ว แซงได้เลย
พวงมาลัยมันอยู่คนละข้างอ่ะ เวลาจะแซงพ่อก็ต้องช่วยดูหน่อยนะ มันมองไม่เห็นจริงๆ
ในที่สุดเราก็ได้เห็นองค์พระธาตุพูสีค่อยๆมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นั่นแสดงว่าเราได้ถึง Luang Prabang ดั่งใจคิด ผมขอให้พ่อคอยบอกทางไว้ก่อน แล้วพ่อก็บอกทางไปร้านเฝอเป็นที่แรกของ Luang Prabang เลย ซึ่งผมก็กำลังหิวอยู่พอดี เข้าทางเลย
เออ ขอเฝอสองชามครับ
เฝอ
เฝอไก่เฝอไก่ครับ
เฝอไก่เฝอไก่สองลาวเอิ้นว่าเฝอไทยเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยว
อืม ใช่บ้านผมไปกินก๋วยเตี๋ยวประจำเลย
พ่อพามาร้านที่เคยมากินเมื่อครั้งก่อน พ่อถามผมว่าจำได้ไหมร้านนี้ แหมพ่อน่าจะถามว่าหิวไหมมากกว่านะ
ขอบใจหลายครับ ขอบใจหลายครับ อันนี้ของพ่อนะ เอาไปเลย มื้อแรกใน Luang Prabang ต้องกินเฝอ จะได้มีแรงไปเดินต่อ
ผมจำร้านนี้ไม่ได้ แต่พ่อจำได้ ที่จำได้ก็เพราะร้านนี้ตั้งอยู่ริมโขง และพ่อก็ไปถามเจ้าของร้าน ซึ่งได้คำตอบว่าเป็นร้านเดิมที่ตั้งอยู่ตรงจุดนี้ และขายมานาน พ่อจึงตู่เอาว่าเป็นร้านเดิมที่เคยพาผมมากิน เอาเป็นว่าร้านเดิมก็ร้านเดิม เอาที่พ่อสบายใจ ก่อนพระอาทิตย์ตก เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการขึ้นไปยังด้านบนของพระธาตุพูสี เพื่อชมทิวทัศน์ในยามเย็น พระธาตุพูสีเป็นศาสนสถานซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาว Luang Prabang ที่ตั้งอยู่ใจกลางตัวเมือง พ่อบอกว่าเราเคยขึ้นมากราบสักการะเมื่อครั้งก่อน บรรยากาศในวันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม ผมพอนึกออกอยู่บ้าง แต่ก็จำได้ไม่หมด จำได้ว่าเดินขึ้นบันไดมา ขี่หลังพ่อบ้าง เดินบ้าง เหมือนเดินขึ้นภูเขาอะไรทำนองนั้น ที่จำได้มากหน่อยก็จะเห็นเป็นทิวทัศน์ของเมืองมรดกโลกแห่งนี้แหละครับ จากจุดนี้สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้โดยรอบ มองเห็นแม่น้ำโขง แม่น้ำคาน เห็นชุมชนที่ตั้งอยู่ห่างออกไป โดยมีภูเขาเป็นฉากหลัง นอกจากจะเป็นศาสนสถานที่ชาวพุทธขึ้นมากราบสักการะบูชาแล้ว ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมาถ่ายภาพ และสัมผัสบรรยากาศในยามเย็น เดินลงมาจากด้านบนของพระธาตุจะพบกับตลาดกลางคืน หมุดหมายแรกที่ผมกับพ่อได้ปักไว้ก่อนออกเดินทางจากท่าลี่ บริเวณนี้มีของขายหลากหลายทีเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้า งานศิลปะท้องถิ่น เครื่องเงิน ของใช้จิปาถะแบบอาร์ต ถึงแม้ว่าจะล่าช้าไป1วัน แต่ก็ยังได้มาอยู่ดี พ่อบอกว่าการเดินทางมันก็อย่างนี้แหละ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ คือรสชาติ ถ้าการเดินทางมันราบรื่นไปเสียทุกอย่าง มันก็เหมือนกับเราทานอาหารรสจืดๆมันก็จริงอย่างที่พ่อบอก ถัดไปก็จะเป็นร้านอาหารท้องถิ่น ซึ่งเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของ Luang Prabang ที่ใครๆต่างก็อยากมาลิ้มลอง เดี๋ยวเดินดูข้าวของเสร็จก็ว่าจะไปหาอะไรกิน เพิ่มรสชาติให้กับชีวิตสักหน่อยก็น่าจะดี เริ่มจะหิวแล้ว